สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเสือหลวงพ่อปานนะครับ นะฮะเขี้ยวเสืออันนี้นี่เป็นเขี้ยวเสือที่มีความสมบูรณ์แบบมากนะฮะ สวยสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์รวมก่อนนะฮะ ขาหน้า นะฮะเป็น เสือที่มีสี่เล็บทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ขาหลังก็เป็นสี่เล็บทั้งสองข้างนะถูกต้องตามตำรานะครับ ขาอ้วนล่ำนะครับ ฟันหน้า บนล่างอย่างละสี่ซี่นะครับมีเขี้ยวสอง มีเขี้ยวสมบูรณ์นะครับสวยงามมากได้สัดส่วนมากนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะจะไม่อันนี้จะมีหางอ้อมมาทางด้านหน้านะครับ มาสุดปลายอยู่ที่ขาด้านขวานะฮะ แล้วก็มีลูกอัณฑะด้วยครับมีลูกอัณฑะด้วยสองลูกนะครับ ซึ่ง น่ารักมากนะครับ ดวงตานะครับตาเป็นตาลูกเต๋านะครับสวยครับ มีลิ้นนะมีลิ้นที่ แกะได้ไงไม่รู้นะครับ เป็น ลิ้นที่สมจริงมากนะครับ โอเคทีนี้เรามาดีมาดูรูด้านล่างนะครับด้านล่างนี้เป็นรูที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับเสือน่าจะเป็นเสือ อันนี้ที่เขาเรียกว่าเขี้ยวโปร่งฟ้านะครับรูค่อนข้างใหญ่ น่าเป็นเสือตัวใหญ่แล้วก็มีอายุพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีรอยแตกนะครับรอยแตกหรือรอยเส้นเลือดเนี่ยรอยเลือดเนี่ยนะวิ่ง ตั้งแต่ข้างล่างจดข้างบนเลยนะครับ เขี้ยวก็จะมีเอ่อ มีการแตกลายมีการแตกลายเหมือนวงปีของ ต้นไม้นะครับ นะ นะ เข้าใจว่าเขี้ยวนี้อาจจะ เอ่อเสือตัวนี้อาจจะใช้น้อยมากนะครับ นั้นแทบจะเก็บไปบนหิ้งเลยก็ว่าได้นะ เพราะสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับความเหี่ยวนะครับ ความเหี่ยวของเขี้ยว มีให้เห็นเป็น เส้นเล็กๆแตก ตามตามแนวขึ้นข้างบนนะครับ นะครับ นะแล้วก็ผิวผิวของเขี้ยวนี่เป็น มีความมันวาวนะฮะไม่เหมือนของเก๊ซึ่งจะเป็น ลักษณะสีด้านๆนะครับ สีสันจะเป็น คล้ายๆเทียนไขนะครับ อมน้ำผึ้งหน่อยๆเป็นหย่อมๆนะครับ ครับสวยสมบูรณ์มากจริงๆผมว่าถ้าส่งประกวดนี่น่าจะได้ อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนครับตัวนี้ สวยจริงๆนะครับ นะครับสวยมาก ทีนี้มาดูรอยจานด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่ารอยจานนี้มีครบเลยนะ มียันกอล่า ยันกอย่าซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยัน ลือลึลือด้านล่างนะครับ ข้างบนก็เป็นตัวอุสองตัวนะครับ คมชัดนะมีความเข้มความอ่อนเป็นธรรมชาตินะถูกต้องตามตำรานะครับ ไม่ลึกเสมอกันเหมือนใช้เครื่องทำนะครับขาหน้าทั้งสองข้างจะเป็นตัวอุอย่างละตัวนะครับ ข้างละตัวนะครับ สีข้างนะตรงนี้จะเป็นเลขเจ็ดไทยนะครับ เลขเจ็ดไทย นะครับสะโพกด้านซ้ายเนี่ยนะจะเป็นตัวลึลือนะ ส่วนสะโพกด้านขวาเนี่ยจะเป็นรึรือนะฮะ นะด้านนี้ก็จะมีเลขเจ็ด นะเลขเจ็ดไทยเหมือนกันอยู่ที่สีข้างนะแล้วก็เป็นตัวอุ ตรงนี้มีสองเลขเจ็ดนะครับ อาจจะภาพอาจจะไม่ชัดนะมีเจ็ดตัวหนึ่งแล้วก็เจ็ดตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวอุจางๆนะอาจจะ สึกไปตามกาลเวลาบ้างนะครับทำให้ดูเจือจางนะ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นไหมนะฮะ มี มีจานใต้คางด้วยเป็นเลขเจ็ด ไทยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะลองใช้แว่นขยายดู เดี๋ยวลองเปิดแฟลชนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะผมก็ยังมองไม่เห็น อ่ะเห็นไหมครับเลขเจ็ดนะครับมีนะ เห็นจางๆนะครับ เป็นเลขเจ็ดไทยนะครับ เอาละผมจะซูมให้เห็นเนื้อผิวนะ ผิวเป็นสีน้ำผึ้งสวยงามเลยครับ นะ องค์นี้จะ ออกไปทางขาวนิดนึงนะฮะ ที่ยันยันที่ขาหน้านะครับ นี่ตัวลือลือที่สะโพกซ้ายนะ อันนี้เป็นเป็นไข่นะครับเป็นลูกอัณฑะนะครับน่ารักมากสองใบ นี่เป็นลือลือนะครับ นี่เป็นเลขเจ็ดไทยนะครับ เลขเจ็ด ตรงสีข้างนะตรงด้านนี้มีสองตัว นะครับ อันนี้ นี่เป็นตัวอุสองตัวพื้นตัวนี้เป็นเสือตัวใหญ่ทำให้พื้นที่เล็กนะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยจานค่อนข้างที่จะ ยันค่อนข้างจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ แทบจะเขียนไม่ได้ครับ ครับเสือมีอายุมากตัวนี้ ความเก่าตามซอกตามอะไรนี่โอ้สุดยอดมากนี่ผมทำความสะอาดไประดับหนึ่ง ทำให้ฟันดูสะอาดขึ้นแต่ก็ยัง คราบที่ติดแน่นๆนี่เอาออกไม่ได้นะครับก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเดี๋ยวจะเสียราคาหมด <laughs> นะครับ ธรรมชาติสวยงามมากองค์นี้ ครับเป็นเสือที่สวยงามที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในหนังสือมาเนี่ยผมว่าตัวนี้ สุดยอดสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ครับ สวยงามจริงๆ ขนาดใช่ไหมครับถ้าเทียบกับเหรียญ ถ้าเทียบกับเหรียญสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สูงกว่าเหรียญสิบบาท นะฮะ ไม้บรรทัดนะครับ วัดดูนี่ก็จะประมาณสาม สามจุดสี่เซนติเมตรนะ สามจุดสี่เซนติเมตร ค่อนข้างใหญ่ ซูมดูเนื้อให้เห็นกันชัดๆอีกสักทีหนึ่งนะครับ ดู ดูความเหี่ยวนะครับเขาเรียกว่าเสือขึ้นขนนะครับ อันนี้เป็น เป็นรอยแตกเล็กๆเป็นเสี้ยนๆนะครับขึ้นเต็มไปหมดเลยนะฮะ อย่างธรรมชาติดีมากนะครับ ครับ ลักษณะก็เป็น ลักษณะนิ้วนี่จะเป็นนิ้วจิกลงนะครับนิ้วจิกลง จิกลงที่พื้นนะครับ การแกะองค์นี้แกะได้สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ ครับ สวย สวยมากๆ องค์นี้ไม่ขายนะครับองค์นี้ โชว์อย่างเดียวฮะ เพราะถ้าขายเนี่ยผมว่าราคาไม่ธรรมดาแน่นอน ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับองค์นี้ งดงามมาก ธรรมชาติดีมากนะฮะความเก่าถูกต้องนะ รอยเสี้ยนเล็กๆเต็มเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยเห็นของแท้นะครับก็ ลองลองดูไว้เป็นองค์ครูนะครับ สุดยอดครับ สวย สุดยอดมาก นะครับ ด้าน ด้าน ด้านที่แตก ด้านที่มีรอยเส้นเลือดนี่จะโอ้ จะ สีจะดูขาวนิดนึงนะ ส่วนด้านที่ไม่มีรอยเส้นเลือดนี่ เส้นเลือดเนี่ย สีจะเข้มกว่านิดๆนะครับ สวยงาม สมบูรณ์แบบมากครับตัวนี้ สมบูรณ์ที่สุด ได้สัดส่วนที่สุด แล้วก็ น่ารักด้วยครับ หล่อมากครับ หล่อ สุด ผมว่าหล่อที่สุดเลยนะ เท่าที่ผมเคยเห็นมา หล่อจริง หล่อล่ำบึกครับ ครับ ครับ ฝากติดตามครับ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มานะครับ ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ